สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่องพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่องพยอมก็จะมาปักชำ ปลูก ต้นใบบัวบกนะคะ เพื่อนๆ อันนี้คือต้นใบบัวบกนะคะ จะมีใบ หลายๆคนนะคะที่เข้าใจผิดนะคะ แต่หลายๆคนตั้งแต่ที่บ้านไร่องพยอมได้ทำคลิปไปแล้วนะคะ ก็ จำได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือใบบัวบกนะคะ ใบเขามนกลมแต่จะมีหยัก ตรงก้านใบนะคะ นี่ค่ะ ตรงก้านใบแบบนี้นะคะ จะหยักจนถึงก้านใบแบบนี้นะคะ นี่คือใบบัวบกนะคะ เดี๋ยวบ้านไร่องพยอมจะพาไปดูต้นแว่นแก้วที่หลายๆคนเข้าใจผิดว่าเป็นใบบัวบกนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือแว่นแก้วนะคะ ใบเขาจะแตกต่างกันนะคะ บางคน ถ้าไม่เคยเห็นใบบัวบกก็จะว่านี่คือ จะจำกันบอกกันต่อๆมานะคะ ว่านี่คือ ต้นใบบัวบก ก็คือเป็นใบบัวบกนะคะ แต่อันนี้คือใบบัวบกนะคะ ใบบัวบกนี่ค่ะ ใบบัวบกกับแว่นแก้ว ถ้าคนไม่รู้จักก็จะบอกว่านี่คือใบบัวบก ใครๆเขาก็กินกันทั้งนั้น จิ้มน้ำพริกปลาร้าสับ กินกับลาบ กินกับก้อยได้ ก็คือนี่คือใบบัวบกนะคะ แต่ที่จริงๆแล้วนี่คือใบบัวบกนะคะ นี่ค่ะ เป็นใบบัวบกใบใหญ่นะคะ จะมีอีกพันหนึ่งที่เป็นใบบัวบกใบเล็กนะคะ แล้วก็อันนี้คือแว่นแก้วนะคะ เป็นไม้ใบสวยนะคะ แว่นแก้ว เมื่อก่อนของบ้านไร่องพยอมเต็มกระมังเลยนะคะ นี่ค่ะ น้องหมาลงไปนอนนะคะ ช้ำหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็น ใบบัวบกนะคะ เดี๋ยวก็จะชำลงกระมังนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็ถ้าเราจะเด็ดก็เด็ดตรงนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ให้เป็นลำต้นนะคะ ถ้าเราชำขายใส่ถุงเราก็จะทำแบบนี้นะคะ ก็กดลงไป ในถุงดำนี่ค่ะ เราก็จะปลูกแบบนี้นะคะ แต่อันนี้บ้านไร่องพยอมไม่ได้ ปลูกขายนะคะ ปลูกไว้ ใช้ประโยชน์นะคะ แก้ฟกช้ำดำเขียวได้นะคะ แก้ช้ำในนะคะ ก็จะกิน ต้มใบบัวบกนะคะ กิน ก็จะแก้ได้นะคะ อันนี้ก็ มีคุณยายท่านหนึ่งนะคะ เอามาให้เมื่อกลางวันนี้นะคะ พอดีบ้านไร่องพยอมก็ยัง อยู่ในสวนนะคะกำลังตัดหญ้าอยู่ คุณยายก็ มาบอกว่าเอาต้น ใบบัวบกมาให้ปลูก เห็นชอบปลูก ต้นไม้ปลูกสมุนไพร ก็เลยเอามาให้เพราะเขาบอกว่าเอาไว้ที่บ้าน ตอนนี้เริ่มแล้ง เดี๋ยวก็จะตายหมด เพราะว่าคุณยายแกอายุ80 กว่าแล้วนะคะก็กลัวจะ ปลูก ดูแลไม่ดีก็จะตายซะหมดจะสูญพันธุ์ไป เพราะเป็นไม้สมุนไพรที่ จะมีขายตามท้องตลาดก็คือเป็นผักสดนะคะผักสดผักแหนมนะคะ อันนี้เป็นเถาๆนะคะ ก็จะมีราก จุ่มลงแล้วก็จะจุ่มลงตามรากเขานะคะเขาชอบที่ชื้นแฉะนะคะแต่ไม่ถึงกับขังนะคะ บ้านไร่วังพยอมก็เคยปลูกไว้ครั้งหนึ่งนะคะเมื่อตอนทำคลิปใหม่ๆนะคะ ก็มาบอกมาแยกแยะเพราะมีหลายท่านในตอนนั้นนะคะคือจำสับสน ว่าใบบัวบกกับแว่นแก้ว คือชนิดเดียวกัน เลยบ้านไร่วังพยอมก็ไปเอามาแต่บ้านที่อ่างทองนะคะ แล้วก็ เอามาลงคลิปว่า อันนี้คือแว่นแก้วแล้วก็อันนี้คือ ใบบัวบก เพื่อความ เข้าใจที่ถูกต้องนะคะเพราะว่าต่อไปจะได้บอกลูกหลานได้ว่านี่คือแว่นแก้วนี่คือ ใบบัวบก ถ้าไม่อย่างนั้นก็จะบอกแล้วก็จะสอนในทางที่ผิดๆนะคะ ส่วน ใบบัวบก มีคุณยายท่านหนึ่งนะคะก็ อยู่ห่างจากบ้านไร่วังพยอมไปประมาณ2 กิโลนะคะ คุณยายคนนี้จะเก่งเรื่องสมุนไพรคุณยายคนนี้ไม่เคยเจ็บไข้ได้ป่วย คุณยายคนนี้จะใช้สมุนไพรนะคะ ในเวลาที่เขาจะตรวจสุขภาพประจำปีที่โรงพยาบาล คุณยายก็จะกิน ใบบัวบกนี้นะคะปั่นกับ ใบโหระพานะคะ ใช้ใบบัวบกแบบนี้ครึ่งกิโลแล้วก็ใช้ใบโหระพานะคะ ครึ่งกิโลปั่น แล้วก็ใส่สับปะรด หัวกลางๆนะคะ1 หัว แล้วก็ใส่น้ำผึ้ง3 ช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้ที่บ้านไร่วังพยอมรู้ดีก็เพราะว่าจะต้องเป็นคน ไปซื้อมาให้คุณยาย ทุกครั้งที่คุณยายจะกิน ในสูตรนี้นะคะ บ้านไร่วังพยอมก็เลยถามคุณยายว่า กินแก้อะไร เขาก็บอกว่ากินเพื่อ ไปตรวจสุขภาพแล้วสุขภาพเราจะดี จะไม่มีการเป็นนู่นเป็นนี่ ปอดตับ ม้าม หัวใจจะดีหมด หมอตรวจไม่เคยเจอโรคอะไรเลย เพราะคุณยายจะกิน ใบบัวบก ปั่นกับ ใบโหระพา แล้วก็สับปะรด หนึ่งหัวกลางหรือว่า หัวใหญ่ก็ครึ่งหัว ใส่น้ำผึ้ง3 ช้อนโต๊ะทุกครั้งไปนะคะ แล้วคุณยายก็สุขภาพดีนะคะ ตอนนี้คุณยายคนนี้ก็อายุ 87 แล้วนะคะ ย่าง 88 แล้ว คุณยายยังแข็งแรงยังสอยมะขามยัง เก็บนู่นทำนี่ได้ตลอดเวลานะคะ ก็เป็นพืชสมุนไพรเพื่อสุขภาพอีกชนิดหนึ่งนะคะ อันนี้ทุกคนลองทำกินได้เลยนะคะ เพราะไม่มีอันตรายนะคะ กินเป็นผักสดก็ได้นะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาปลูก ใบบัวบก เป็นสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ